วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหาเกียร์ หรือว่าเกียร์แบบว่าเพื่อมาอัพอุปกรณ์ สำหรับเกียร์นะครับถามว่ามันสำคัญยังไง ถ้า Ranger ของคุณนั้นอะ ถึงจะเทพมากตัว beta หรือตัวที่เก่งมากๆเลยนะ แต่เกียร์ของคุณมันไม่ดีอะ หรือว่าเกียร์ไม่มีอะไรเลยอะครับ จะทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะดันลีกไปสูงๆได้ น่าเสียดายนะ ถ้าตัว Ranger เก่งเนี่ย สำหรับวิธีการหาเกียร์นะครับอันดับแรกเลยครับ คือ กิล สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีกิลเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ รีบหากิลเดี๋ยวนี้ เพราะกิลเนี่ยครับมันสำคัญมาก มันจะสามารถที่จะแลกกบ แดง กบฟ้า กบม่วง หรือแม้แต่ตั๋ว ดีมากนะ guild war ครับ guild war นะครับ มันจะแจกเกียร์ครับ แต่ถามว่าการแจกเกียร์ของ guild war มันเป็นรูปแบบยังไง ก็เราต้องไปตีครับในเสาแต่ละเสานะครับสมมุติเราตีชนะคนหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะได้กล่องสุ่มเกียร์มาไม่ว่าเราชนะหรือว่าเราจะแพ้เราก็จะได้กล่องสุ่มเกียร์มา แต่แค่กล่องเดียวนะครับแล้วเราก็จะได้เพชรกิลมาด้วย ซึ่งถือว่า ให้น้อยนะแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ โอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวหลัก ของกิลเลย ถามว่าทำไมทุกคนต้องมีกิลเพราะสิ่งนี้ครับ คือ guild raid Guild raid นะครับ มันเป็นที่แจกเกียร์ ชั้นดีเลยนะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นตัวของโซน่ากับวิสัน โซน่านะครับ ถ้าอยากจะตีแล้วได้ชนะไวๆนะครับให้จัดตัวของตัวที่มี skill สะท้อนนะ เพราะโซน่าเนี่ย skill มันมี damage ทำให้มันโดนสะท้อนได้ ส่วนวิลสันเนี่ยครับมันจะไม่มีนะ skill ที่เป็น damage เนี่ย แต่ว่าผมมี trick อยู่นะครับ ทำยังไง ถึงจะตีวิลสันเนี่ย ถึงแม้ว่าอาจจะตีไม่ตายแต่ว่าอาจจะได้ damage เพิ่มมา คือ คุณต้องมีตัวเอเลน ถ้ามีเอเลนนะครับเพราะว่าถ้ามีเอเลนเนี่ย เอเลนนะครับ skill ที่ไปไล่เป็นไททันเนี่ยครับมันจะเป็น stun ด้วยใช่ไหม แล้วเนี่ยครับมันจะโดน stun ได้ดี เนี่ยตัววิลสันเนี่ยมันจะโดนเอเลนเนี่ย stun ได้ดี ซึ่งผมไม่ลองเซนกีฟ หรือแล้วก็ลองทาโร่แล้วมันไม่ค่อย work ครับแต่เอเลนเนี่ยมันติดดีจริงๆสำหรับว่า เกียร์นะครับมันจะได้มายังไง นี่ครับจะได้จากกล่องของรางวัล มันจะขึ้นเป็นรูปแจกเกียร์มาให้นะครับแล้วกดรับ นี่ครับเกียร์นะครับจะได้รับทุกวันจันทร์8 โมง ซึ่งในกล่องเกียร์นะครับจะมีแจกเกียร์6ดาวเยอะ5ดาวก็เยอะ ถือว่าเจ๋งเลยนะ โอเคครับ ต่อไปครับ คือ หอคอยไร้ขีดจำกัด สำหรับหอคอยนะครับ ไม่ว่าเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ทุกคนก็ต้องไต่กันอยู่แล้ว และในระหว่างไต่เนี่ยครับ มันจะให้ของต่างๆมาด้วย ซึ่งในของต่างๆเนี่ยครับ มันจะมีเกียร์ด้วยนะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเก็บเกียร์พวกนี้แล้วไปอัพได้ แล้วหอคอยนะครับ มันจะให้ทั้งกบม่วง กบฟ้า กบแดง กบมา โอ้โห เอามาอัพ ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้น ช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงของ Collabo Ranger และทุกช่วง Collabo Ranger เนี่ย มันจะมีดาวเคราะห์ collabo ถามว่าดาวเคราะห์ collabo เนี่ย มันเป็นแหล่งหาเกียร์ได้ยังไง เพราะว่าในทุกด่านนะครับ มันจะมีกล่องเกียร์ ซึ่งสำหรับผมนะ ผมมาต้องการตัวใช่ไหม แต่กล่องเกียร์เนี่ยมัน drop บ่อยมากเลย ทำให้ผมมีเกียร์เยอะมากเลยครับ แล้วสำหรับคนที่ เล่นไปเนี่ยครับ แล้วทำไมมันถึงได้แค่ครั้งเดียว อันเดียว อันสองอันเดียวบ้างเลยครับ ถ้าเกิดคุณจะได้3อันนะครับ คุณต้องมี P100 Ranger P100 เดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่า Ranger P100 เนี่ยมันทำยังไงบ้าง โอเคครับ นี่คือแหล่งหาเกียร์นะครับสำหรับช่วง collabo แต่ว่าถ้าถามว่า ไอ้แล้วเดินปกติเนี่ย มันจะไปหามายังไง ก็ จะแล้วแต่ดวงแล้วแต่เดือนนะครับว่า มันจะมีกิจกรรมอะไรไหม บางเดือนอาจจะโชคดีหน่อย มีกิจกรรม มีดาวเคราะห์ตู่เอ้ยมีดาวเคราะห์ขนนก ดาวเคราะห์เกียร์ ดาวเคราะห์กบ ดาวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เดือนหน้านะ 7.5 ปี มาลองดูกันดีกว่าครับ อาจจะมี big surprise ใหญ่ๆก็ได้นะ ต่อไปเลย สดๆร้อนๆเพิ่งมา Ranger Pass Ranger Pass นะครับ จะมีเลเวล1ถึงเลเวล30 ก็ Ranger Pass นะครับ มันจะแจกเกียร์ทั้งหมด 30 ชิ้น 30 ชิ้นเลยนะ เยอะมากเลยนะ เกียร์ประกอบไปด้วยเกียร์ 5 ดาว 10 ชิ้นครับ และเกียร์ 6 ดาวเนี่ย คือ 20 ชิ้น สำหรับผู้เล่นที่เติม Ranger Pass นะ ถามว่าเติม Ranger Pass เนี่ย มันคุ้มไหม มันน่าเติมไหม พูดเลยนะครับ ว่ามันน่าเติมมาก เพราะของที่มันให้มันนะครับ มันคุ้มมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้ากบม่วง ซึ่งเป็นสิ่งที่แรมากในเกม Line Ranger แล้วก็ให้ตั๋วเยอะแยะ ทำให้มีโอกาสที่จะได้ Ranger โหดๆมา อ๋อ ดีไหมล่ะครับ ส่วนต่อไปเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเปิดมัน ต้องเกลือมัน เกลือสุดๆไปกับมัน บางคน 7,000 รูบี้ไม่ได้อะไรเลย คือกาชาเกียร์ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแหล่งหาเกียร์ เพราะว่ามันเป็นกาชาเกียร์ครับ มันเปิดหาเกียร์ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ครับ คนอ่ะ มันจะหวังเกียร์7ดาวกัน แต่เกมมันก็เหมือนแกล้งกัน ไม่ออกให้เลยสักชิ้น บางคนเปิดไป 7,000 รูบี้ไม่ออกสักชิ้น ได้แต่ 5 ดาวครับแต่เป็นถ้าเกิดเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะเอ้ย เราก็ยังมีเกียร์เอาไว้อัพเป็น 6 ดาวไงครับ แต่สำหรับผู้เล่นเก่าแล้ว โอ้โห จะมาทำไมวะ ของเกียร์7ดาวไม่ได้หรอ <laughs> เนี่ยครับ คือเป็นแหล่งหาเกียร์เลยนะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ถ้าแค่คุณดู ผมก็มีความสุขแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ